การเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ถือเป็นปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของแรงงานไทยในสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมของเกาหลีใต้มาช้านาน อย่างไรก็ตาม มีมิติหลายประการเกี่ยวกับกลุ่มแรงงานนี้ ที่สาธารณชนอาจยังไม่ได้รับทราบอย่างถ่องแท้ ข้อมูลส่วนใหญ่มักมุ่งเน้นไปที่ประเด็นทางเศรษฐกิจ หรือปัญหาแรงงานผิดกฎหมายเท่านั้น แต่การวิเคราะห์ในเชิงลึกจะเผยให้เห็นถึงโครงสร้าง สิทธิ และความท้าทายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ระบบการจ้างงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ระบบ Employment Permit System หรือ EPS ซึ่งเป็นช่องทางหลักที่รัฐบาลเกาหลีใต้ใช้ในการนำเข้าแรงงานต่างชาติ แรงงานไทยในเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้มาทำงาน แต่เป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับรากหญ้าของทั้งสองประเทศ การศึกษาเชิงวิชาการชี้ให้เห็นว่าการไหลเข้าของแรงงานไทยมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความต้องการแรงงานที่ไม่เป็นที่นิยมในภาคส่วนที่คนเกาหลีใต้หลีกเลี่ยง อาทิ งานโรงงานขนาดเล็ก หรืองานในไร่นาที่มีความหนักหน่วง และต้องใช้ความอดทนสูง ในการนำเสนอครั้งนี้ เราจะวิเคราะห์ 5 ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับแรงงานไทยในเกาหลีใต้ ที่อาจจะอยู่นอกเหนือความรับรู้ทั่วไป เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ของพวกเขาในมิติที่กว้างขึ้น
ประการแรกที่มักถูกมองข้าม คือกลไกควบคุมที่เข้มงวดของระบบ Employment Permit System หรือ EPS ซึ่งเป็นมากกว่าแค่การออกวีซ่าทำงาน ระบบ EPS ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการและจำกัดการเคลื่อนย้ายของแรงงานต่างชาติอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อปกป้องตลาดแรงงานไทยในประเทศเกาหลีใต้ ข้อกำหนดภายใต้ EPS บังคับให้แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย ต้องปฏิบัติตามสัญญาจ้างงานในสถานประกอบการที่ระบุไว้เท่านั้น และการเปลี่ยนนายจ้างนั้นเป็นไปได้ยากและถูกจำกัดอย่างมากตามกฎหมาย หากเกิดความขัดแย้งกับนายจ้าง แรงงานจะมีทางเลือกในการย้ายงานที่จำกัดมาก หากไม่ได้รับอนุญาต แรงงานอาจต้องเดินทางกลับประเทศ ซึ่งเป็นแรงกดดันที่ทำให้นายจ้างมีอำนาจต่อรองสูงมากเหนือแรงงาน ระบบนี้ยังกำหนดระยะเวลาการทำงานสูงสุดที่ 4 ปี 10 เดือนสำหรับแรงงานกลุ่มหนึ่ง เพื่อป้องกันการตั้งถิ่นฐานระยะยาว และกำหนดให้แรงงานต้องกลับประเทศก่อนที่จะสามารถสมัครกลับเข้ามาทำงานใหม่ได้อีกครั้ง นี่คือข้อเท็จจริงที่ซับซ้อนที่แสดงให้เห็นว่าแรงงานไทยที่ถูกกฎหมาย อยู่ในสภาพที่มีความเปราะบางทางอำนาจทางกฎหมายสูง โดยสิทธิในการต่อรองและเสรีภาพในการเลือกงาน ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยรัฐ และกลไกของตลาดแรงงานเกาหลีใต้
ประเด็นที่ 2 ซึ่งมีความอ่อนไหว และมักถูกลดทอนให้เหลือเพียงแค่เรื่องของแรงงานผิดกฎหมาย คือปรากฏการณ์ที่สื่อไทยเรียกว่า ผีน้อย หรือแรงงานที่อาศัยอยู่เกินกำหนดวีซ่า ตัวเลขของแรงงานผิดกฎหมายชาวไทยในเกาหลีใต้ มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนหนึ่งสะท้อนถึงความล้มเหลวของระบบการจ้างงานที่ถูกกฎหมายในการตอบสนองต่อความต้องการรายได้ที่สูงกว่าของแรงงานไทย สาเหตุหลักที่ผลักดันให้เกิดการเดินทางเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย หรือการเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ที่อยู่เกินกำหนดวีซ่า มาจากความแตกต่างของค่าจ้างที่สูงลิ่วเมื่อเทียบกับประเทศไทย รวมถึงเงื่อนไขการทำงานในภาคอุตสาหกรรมขนาดเล็ก และภาคเกษตรของเกาหลีใต้ ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นงานที่ชาวเกาหลีใต้ไม่ต้องการทำ แรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้มักได้รับค่าจ้างที่สูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำของเกาหลีใต้ในบางกรณี เพราะนายจ้างไม่ต้องแบกรับภาระทางภาษีและสวัสดิการ แต่ในทางกลับกัน พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูง จากการถูกเอารัดเอาเปรียบ การถูกปฏิเสธการรักษาพยาบาล และการไม่มีสิทธิทางกฎหมายในการเรียกร้องความเป็นธรรมใด ๆ การทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้จึงต้องมองจากมิติของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และการเข้าถึงช่องทางจ้างงานที่ถูกกฎหมายที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ประเด็นที่ 3 ที่น่าสนใจ คือการกระจุกตัวของแรงงานไทย ในภาคส่วนที่เฉพาะเจาะจงของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ข้อมูลเชิงสถิติแสดงให้เห็นว่า แรงงานไทยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมการผลิตขนาดเล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงงานที่ดำเนินการในพื้นที่ชนบท หรือเขตอุตสาหกรรมนอกเมืองหลัก งานเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับการทำงานหนัก ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่น อุณหภูมิสุดขั้วในโรงเพาะปลูก หรือการทำงานกับเครื่องจักรที่อันตราย ในโรงงานที่มีการควบคุมความปลอดภัยต่ำ แรงงานไทยจำนวนมากถูกดึงดูดเข้าสู่ภาคเกษตรกรรม เนื่องจากข้อจำกัดในการใช้ภาษาเกาหลีที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับภาคบริการ แต่การทำงานในไร่นาเหล่านี้นำมาซึ่งความเสี่ยงด้านสุขภาพที่สูง และการได้รับค่าจ้างที่ไม่แน่นอนตามฤดูกาล การศึกษาพบว่าในบางพื้นที่แรงงานไทยในภาคเกษตรอาจต้องทำงานเกินชั่วโมงที่กฎหมายกำหนด โดยไม่มีการจ่ายค่าล่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากความต้องการผลผลิตที่เร่งด่วน การทำความเข้าใจบทบาทของพวกเขาจึงหมายถึงการยอมรับว่า พวกเขาคือผู้ที่ทำหน้าที่เติมเต็มช่องว่างแรงงาน ในภาคส่วนที่ถือเป็นเสาหลักด้านอาหาร และอุตสาหกรรมพื้นฐานของประเทศเกาหลีใต้ ภายใต้เงื่อนไขที่อาจไม่เป็นธรรม ประเด็นที่ 4 คือผลกระทบทางเศรษฐกิจมหภาคของการส่งเงินกลับประเทศหรือ Remittance ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคของประเทศไทย เงินที่แรงงานไทยในเกาหลีใต้ส่งกลับมานั้น คิดเป็นเม็ดเงินมหาศาลต่อปี ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการบริโภคและการลงทุนในชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย อีสาน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแรงงานหลัก การวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์พบว่า แรงงานไทยในเกาหลีใต้ มีศักยภาพในการสร้างรายได้ และส่งกลับประเทศสูงกว่าแรงงานไทยในหลายประเทศอื่น เนื่องจากค่าครองชีพที่ต่ำกว่าในประเทศไทย เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้รับในเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตาม โครงสร้างการส่งเงินกลับนี้ยังเผยให้เห็นถึงความเปราะบางทางการเงินของแรงงาน เนื่องจากเงินจำนวนมากที่ส่งกลับไป มักถูกใช้ในการชำระหนี้สินที่กู้ยืมมาเพื่อเดินทางไปทำงาน หรือใช้ในการสร้างที่อยู่อาศัยทำให้แม้จะมีรายได้สูง แต่แรงงานหลายคนก็ยังคงประสบปัญหาหนี้สินสะสม การพึ่งพิงรายได้จากต่างประเทศนี้สร้างความมั่นคงในระดับครัวเรือน แต่ก็ทำให้เศรษฐกิจระดับภูมิภาค มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายแรงงานของเกาหลีใต้ และการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ประเด็นที่ 5 ที่เราจะกล่าวถึง คือมิติทางสังคมและจิตวิทยาของการปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง แรงงานไทยในเกาหลีใต้มักสร้างเครือข่ายทางสังคมที่เข้มแข็ง เพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกัน เนื่องจากต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวทางภาษาและวัฒนธรรม การรวมกลุ่มทางสังคมเหล่านี้มักเกิดขึ้นในรูปแบบของชุมชนย่อย ตามพื้นที่ทำงาน หรือผ่านกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม เช่น การรวมกลุ่มเพื่อทำอาหารไทย หรือการจัดงานประเพณีไทยเล็ก ๆ เครือข่ายเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญ ในการให้ข้อมูล ความช่วยเหลือทางการเงิน และการสนับสนุนทางอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มแรงงานที่อยู่ในสถานะผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตาม แรงงานจำนวนมากยังต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิต อันเนื่องมาจากความเครียด จากการทำงานหนัก การขาดการติดต่อกับครอบครัวเป็นเวลานาน และความกังวลเกี่ยวกับการถูกจับกุม ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่า การมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ช่วยลดความเครียดได้ในระดับหนึ่ง แต่การขาดสวัสดิการทางสังคม และการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตที่เข้าถึงได้ง่าย ยังคงเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับแรงงานกลุ่มนี้ในเกาหลีใต้ การวิเคราะห์ทั้ง 5 ประเด็นข้างต้น แสดงให้เห็นว่า สถานะของแรงงานไทยในเกาหลีใต้นั้น มีความซับซ้อน และมีหลายมิติเกินกว่าการรับรู้ทั่วไป พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขทางสถิติของแรงงานข้ามชาติ แต่เป็นกลุ่มบุคคลที่มีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งต่อระบบเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ แม้ว่าระบบ Employment Permit System จะมอบโอกาสในการสร้างรายได้ที่สูง แต่ก็มาพร้อมกับข้อจำกัดทางกฎหมาย ที่ทำให้แรงงานมีความเปราะบางสูง ขณะเดียวกัน ปรากฏการณ์แรงงานผิดกฎหมาย ก็สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวเชิงโครงสร้าง ในการบริหารจัดการความต้องการแรงงานอย่างเป็นระบบ การทำความเข้าใจถึงความสำคัญในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมเฉพาะทาง ผลกระทบจากการส่งเงินกลับประเทศ และการสร้างเครือข่ายทางสังคม เพื่อรับมือกับความท้าทายทางวัฒนธรรมและจิตใจ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ที่เราต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อให้สามารถกำหนดนโยบาย และมาตรการที่ให้เป็นธรรม และปกป้องสิทธิของแรงงานกลุ่มนี้ได้อย่างแท้จริง การศึกษาและการรับรู้ในเชิงลึกเช่นนี้ จะช่วยยกระดับการสนทนาสาธารณะ จากเพียงการประณาม หรือการยกย่อง ให้เป็นการวิเคราะห์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงทางวิชาการและสังคม